บ้านพลังงานไฟฟ้าจาก Tesla Powerwall บ้านหลังเนี้ยสร้างอยู่บนเนินเขามาประมาณ สามสิบ ปีแล้ว เป็นทั้งบ้านและโฮมออฟฟิศของริชาร์ดและเอมี่ชู สถาปนิกที่ต้องการให้บ้านเปิดโล่งและเชื่อมโยงกับธรรมชาติภายนอก เขาเชื่อว่าดวงอาทิตย์เนี่ยเป็นองค์ประกอบสำคัญของสถาปัตยกรรมเพราะเป็นทั้งแหล่งกำเนิดแสงและพลังงาน เขาออกแบบให้แสงอาทิตย์ส่องเข้ามาในอาคารและติดตั้งระบบพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อใช้จ่ายพลังงานให้กับทั้งบ้านสำนักงาน แล้วก็รถยนต์ไฟฟ้าของเขา มีอยู่วันหนึ่งที่เกิดเหตุการณ์ไฟดับขึ้น แต่ด้วยการออกแบบบ้านให้มี Powerwall จาก Tesla เนี่ยทำให้มีระบบพลังงานที่สามารถใช้งานได้โดยอัตโนมัติ ซึ่ง Powerwall คือกล่องเก็บพลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ที่ได้จากโซลาร์เซลล์ สามารถใช้ได้กับทั้งแสงสว่าง เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน และยังสามารถชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าเทสลาได้ถึง สอง คัน แถมยังตรวจสอบพลังงานไฟฟ้าของทุกอย่างได้ง่ายๆ ผ่านโทรศัพท์มือถือ โอกาสที่จะผลิตพลังงานเก็บสำรองไว้ และมีแหล่งพลังงานสำรองยามฉุกเฉินทำให้พวกเขาเนี่ยยังพูดกันอยู่เสมอว่า ดวงอาทิตย์กำลังจ่ายไฟให้เรา นอกจาก Powerwall แล้วเนี่ยเทสลายังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆที่เอื้อต่อการใช้พลังงานสะอาดจากแสงอาทิตย์อีกเยอะเลย ใครสนใจอยากจะสัมผัสนวัตกรรมนี้ด้วยตัวเองสามารถเข้าไปดูได้ที่งานสถาปนิก หกสิบแปด บูธที่ ซี สองศูนย์ห้า ระหว่างวันที่ สิบเก้า เมษายน จนถึงวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันได้เลยนะ